สวัสดีครับผม คุณกำลังเบื่อการ พี วี พี แบบเดิมใช่หรือไม่ สิ่งที่ผมจะมาเสนอวันนี้นะ คือยานะฮะ มันเป็นเม็ดกลมๆ เอ้าเหี้ยแม่งมั่วอีกแล้วกู เรื่อยไหลไปเรื่อย วันนี้นะผมจะมาเสนอการต่อสู้แบบสุภาพชนนะฮะ เราจะมาโชว์การเล่นป๊อกเด้งกันในเกม Black Desert นะฮะ เพราะว่ายังไงคุณก็ต้องเคยผ่านอยู่แล้ว มันมาจากซีซั่น ซึ่งเกมมันก็อัปเดตมาได้สักระยะ ตัวยานี้เนี่ยเราสามารถเล่นได้หลายคนนะ ว่าจะเป็นการสูดดม เออเป็นยาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเม็ดฉีดเข้าเส้นนะครับ ได้หมดเลย
เจ๊งเลยเฮีย วันนี้เราจะเอ้ยอะไรวะกูลืมจะพูดเลยเนี่ย ยานะฮะมันสามารถเล่นได้กับทั้ง เอ็น พี ซี แล้วก็เล่นกับคนนะฮะ มันจะเป็นการเล่นไพ่แบบเอาไว้แก้เครียดอะไม่ก็อาจจะเครียดกว่าเดิมก็ได้ เออ เพราะว่ามันสามารถทำให้เราตีกันเองก็ได้อยู่ มันไม่ได้ตีกันทางการต่อสู้นะ ตีกันทางจิตวิทยา เรามาเริ่มการเล่นยากันเลยดีกว่า โดยการจะเล่นกับเพื่อนนะฮะ ง่ายๆเลยครับ อันดับแรกเลยกด อี เอส ซี ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์คำว่ายาไป พอพิมพ์คำว่ายาปุ๊บมันจะมีไอคอนขึ้นมาให้เรากดนะ นี่เป็นคำเชิญประลองของยากดเข้าไป แล้วเราก็จะสามารถใส่ชื่อเพื่อนลงไปได้ ก็จะมีระดับให้เราเลือกนะฮะ เป็นระดับตั้งแต่หนึ่งดาวจนถึงห้าดาวนะ เป็นไก่ย่าง
เฮ้ย ไม่ใช่
อ่า ยิ่งระดับมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งใช้ความสามารถในการเล่นมากขึ้นเท่านั้นนะ เพราะมันจะมีแต้มต่างๆให้เราเลือกกดใช้ เมื่อมีคนกดชวนนะก็จะขึ้นเป็นข้อความอย่างนี้นะ เป็นคำประลองยา เราก็กดยอมรับไป นี่เมื่อเริ่มเกมนะมันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้ขึ้นมาเลยนะ นี่ขึ้นเป็นตึ้ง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  โดยหน้า interface หลักของการเล่นยานะก็จะมีอย่างนี้นะ โดยด้านต่างข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นการทำแต้มต่างๆนะ มันจะมีตั้งแต่หนึ่งชิ้นสองชิ้นอะไรขึ้นไปแล้วใส่ไข่อะไรก็ไม่รู้
หนึ่งชิ้น สองห่อ
แล้วก็จะเป็นข้างบนนะ เป็นไพ่ที่ดูฝ่ายของข้ามนะเขาถืออะไรอยู่ แล้วข้างล่างก็เป็นของเรานะ โดยคนที่จะได้เริ่มเล่นก่อนเนี่ยจะเป็นฝ่ายตรงข้าม คนที่มาท้าประลองเรา ซึ่งเอาจริงๆมันควรจะโยนหัวก้อยนะ จะได้รู้กันไปเลย โดยวิธีการเล่นเนี่ยแสนจะง่ายเลยนะครับผม โดยกดเริ่มเกมมาเนี่ยมันจะมีการให้กดสุ่มไพ่ออกมาทั้งหมดห้าใบนะ โดยเราสามารถกดคลิกซ้ายที่ไพ่ที่เราอยากต้องการได้นะ สมมติอันนี้เกิดขึ้นมาเป็นสี่ ห้า หกอะไรเงี้ย เราสามารถล็อกไพ่ได้เลย กดล็อกปุ๊บ แล้วทีนี้เราสามารถกดสุ่มใหม่เพื่อเปลี่ยนไพ่ที่เราไม่ต้องการออกไปได้ โดยการจะทำแต้มนะ เมื่อเราจั่วไพ่ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีแต้มขึ้นตรงด้านซ้ายใช่ไหม เป็นเลขต่างๆนานาของเราเนี่ย ให้เราพยายามเนี่ยล็อกไพ่ตามที่เราอยากทำแต้มมันนั้น มันจะมี combo ต่างๆนานาเนี่ย โดยถ้าอยากทำแต้มเนี่ย ถ้าเราเจอ combo ที่เราต้องการแล้ว เราสามารถกดคลิกเพื่อทำแต้มได้เลย ประมาณนั้น กดในตารางนะ กดในตารางเนี่ย มันจะมีเลขใช่ไหมล่ะ กดในตารางได้เลย มันเป็นการทำแต้มของมัน เรามาเริ่มหัวข้อของ combo เลยดีกว่านะครับผม โดย combo หลักๆแล้วเนี่ย อันแรกๆเลยจะเป็นหนึ่งชิ้นถึงหกห่อใส่ไข่นะ
หกช่อหกช่อ
อ๋อหกช่อเหรอหกห่อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ โดยไอ้ตรงเนี้ยเป็น combo basic เลยง่ายๆก็คือยกตัวอย่างนะ ถ้าเป็นสองห่อเนี่ย มันก็คือเลขสองที่ซ้ำๆกันไป ยิ่งถ้าเลขซ้ำมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเอามารวมตรงนี้ได้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นหรือเยอะขึ้นประมาณนั้นแหละ
อืม
ก็หลังจากไอ้ตรงหกช่อไปแล้วนะฮะ หลังจากนั้นไปเนี่ย มันจะเป็นการทำแต้มเป็นพิเศษแล้ว มาอันแรกเลยคือมาเป็นคู่ อันนี้ simple มากตามตัวเลย คือเอาตัวเลขเป็นคู่ คู่หนึ่งคู่สองอะไรอย่างนี้ เราจะขึ้นได้เลย
แต่ให้ดีที่สุดคือคู่หก
คู่หกอ่าต่อมาเป็นเขาสามยอดก็คล้ายๆมาเป็นคู่ แต่แค่เป็นคู่สามก็คือเอาเลขซ้ำสามตัว ใช่ไหมถูกใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ ส่วนต่อไปคือคู่สี่ก็คือไอ้กรงเล็บทั้งสี่เหมือนกัน คู่หนึ่งคู่สองคู่สามเนี่ยเหมือนกันได้เลยแค่เอาเลขซ้ำๆกัน อันนี้เข้าใจง่ายมากๆ และการได้รับแต้มหลังจากไอ้ตรงหมาป่าพยองนะฮะมันก็จะเป็นการรับแต้มแบบ fix แล้วนะหรือคือล็อกเลย มันมันจะไม่เกี่ยวกับแต้มบนไพ่ละโดยการทำแต้มของไอ้ตัวหมาป่าพยองนะก็คือเอาเลขซ้ำทั้งหมดสองชุดนะก็คือไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง หนึ่งหรือจะเป็นสอง สองก็ได้ หรือจะเป็นสาม สาม หก หกอะไรอย่างนี้ก็ได้ ขอให้มันเป็นเลขซ้ำสองชุด มันก็สามารถทำแต้มไอ้ตัวหมาป่าพยองได้
อืม
โดยไอ้หมาป่าพยองเนี่ยจะได้ทั้งหมดสิบห้าคะแนนนะอ่าต่อมานะฮะก็จะเป็นเล่ลวงหมาป่านะ โดยการทำไอ้แต้มเล่ลวงหมาป่าเนี่ยก็คือเอาเลขซ้ำสามตัว แล้วก็เลขซ้ำสองตัว ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือจะเป็นสองสองอะไรประมาณนี้ ต้องมีซ้ำเนี่ยสามอัน แล้วก็มีซ้ำอีกสองอัน ซึ่งยากทำยากเหมือนกัน <laughs> โอกาสออกโคตรต่ำเลย โดยอันเนี้ยจะได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า คะแนน ต่อมานะฮะคือยานะฮะตามชื่อมาเลย ไอ้ที่นี่โคตรยากแน่นอน ก็คือเอาเลขซ้ำหกตัว
ห้า
เอาห้าเหรอ เออ
ไพ่มันมีห้าใบ
เอาเหรอ เอาเหรอ โดยต้องใช้เลขซ้ำทั้งหมดห้าใบถึงจะทำได้ ซึ่งโอกาสเกิดมันต่ำมากๆ ต่ำถึงต่ำที่สุด โดยไอ้ตัวยาเนี่ยได้ทั้งหมดห้าสิบแต้มใช่ปะ
ใช่
ต่อมานะจากยาก็จะเป็นไฟสองทางนะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายก็คือเอาเลขเรียงกันสี่ตัวก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่จะเป็นสอง สาม สี่ ห้าหรือจะเป็นสาม สี่ ห้า หกอะไรประมาณนี้ให้ได้สี่ใบนั่นแหละ ก็จะได้สามสิบคะแนนไป ต่อมาคือโชคช่วยนะ อันนี้ก็คือเหมือนกับไอ้ตัวไฟสองทางเลย แต่เป็นห้าใบก็คือต้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเท่านั้น
แล้วก็สองสามสี่ห้าหก
แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หก ซึ่งยากพอกันแหละ และสุดท้ายนะคือตัวช่วยก็คือเอาแต้มทั้งกระดานของเราเนี่ยมารวมกันเฉยๆ ในกระดานเรามีเลขอะไรก็เอามารวมกันแค่นั้นแหละ ได้เลย เสร็จง่ายๆ จบ โดยการเล่นยาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดตาม turn เลยมุมซ้ายบนนะ มันจะขึ้นเป็น turn อยู่ ถ้า turn ตรงนั้นจบเท่าไหร่ก็เอาแต้ม turn ตรงนั้นนะมารวมกัน แล้วก็ใครเยอะสุดก็ชนะไป ซึ่งแพ้